อืมลืมด้วยเหรอ อุ้ยด่านนี้ มีใครอยู่กับผมปะเนี่ย
มันจะมี ก็จะมีครั้งคราวนะฮะที่แบบว่า ปั่นเจนแบบมันจะมีครั้งคราวที่แบบว่าเอ้ย เกมนี้มี skill check นี่นะลืมกดปัง <laughs> อะไรเงี้ย
มีใครเจอบอก โห รู้แล้วฮันเทรด
อือหือเสียงมาแต่ไกลเลย
สวัสดีอีกา
จ๊ะเอ๋อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ขวานเฉี่ยวหัวแต่ทำไมโดนตีหลัง
ไง จ๊ะเอ๋ไง ไปล้อเลียนเขาอะ
เฮ้ย
วิเร็วเกิน ผมไม่ได้ปลดเสาอะไรไว้เลยนะ
โดนปลาขวานเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ ปั่นเครื่องปั่นเครื่องกันไปก่อนเลยก็ได้
ผมว่ามันมาหาผม มันไม่ได้ไกล แล้วมันก็ไม่มาหาผม
เหมือนเขาจะกลับมาแล้วนะ
เฝ้าเลย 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 นั่นเนี่ยโดน
เอ้า เอ้า
โอ้โหถ้าเจนนั้นเสร็จ เดี๋ยวเขาไปช่วยแน่นอนใกล้ๆ
ไม่เขาไปช่วยแล้ว สวัสดีเจฟ
เออเขาเห็น
อ่า sprint burst ด้วยความเร็วสูงสุด ตรงนี้เอาเอาฮิวมาดีกว่า
อืมเหมือนเหมือนฮันเทสคนนี้จะแม่นด้วยนะ หรือผมหรือผมหลบยากเองผมหลบไปได้เอง
ผมอยู่ใกล้ๆบ้านเล็กนะ
เออผมอยู่บ้านใหญ่ ฐานะคนเรามันต่างกันมันซ่า
โอเค อย่าให้มีสถานการณ์แบบนั้นบ้างนะ เอ๊ะเจอโทเทม
เอ้าทำไมเขาไม่เขาไม่อุ้มเหรอ
เขาหาเขาปะไปกระทืบเครื่องอยู่เมื่อกี้
อุ้มอุ้มอุ้ม
อ๋อ
เลิกร้องได้แล้วตัวฉัน
อุ้ยเกือบเกือบเกือบ skill check พลาด
มีคนกำลังนั่งแคะโทเทม
รู้ได้ไง ให้ผมไปช่วยไหม เขาไปยัง
เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว ไปทางเครื่องติด
ช่วย ให้ฮิวเลยไหม
เอ้าอ๋อสตรีเหล็ก เขาเอา Iron Maiden มา
อ๋อ
แล้วเขาจะแล้วเขาคือจะเล็งคนอื่นไม่ได้เลยหรือไงเนี้ย
เฮ้ยเขากลับมาเหรอไม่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 เขาโดนไล่นั่นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่อ่า
เขาไล่อยู่ด้านหลัง ด้านหลัง
ฮิวผมด้วยเนาะ เดี๋ยวผมมีอะไรจะทำ
ไม่แน่ว่าเขาปาม่านมาโดนเราหรือเปล่า
โอ้ย
พี่ปันไปปั่นเครื่องเครื่องเดิมป่ะพี่
เอ้าชนไม้
เฮ้ยมันกลับมา
อุ้ยไม่ โดน
sprint burst ทำงานเราวิ่งหนีไปเลย
อุ้ยไม่โดน
เดี๋ยวจะไปปั่นเจน
อุ้ยไม่โดน โอ้ยโดนแล้ว
ทำไม่ได้เมื่อกี้ว่าจะทำแล้วแต่ทำไม่ได้มันจะมีบ้านกลางบ้านใหญ่อันหนึ่งด้วยใช่ไหมเจนเอ้ยอันนี้ใครปั่นอยู่
อ๋อเครื่องนั้นผมปัดค้างไว้อะ
นะฮะ
มีใครไปรอช่วยหรือเปล่า
ไม่มี
เครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้ว
เคสน่าจะมาช่วย
วะ sprint burst มันยังไม่เสร็จเลยผมรอ sprint burst อยู่มันเหนื่อยอ่ะ อุ้ยโดนได้ไงอ่ะมันไม่มีทางเลยเนี่ยมุมแบบมุมอับสุดๆอ่ะ ไม่โดนได้ไงอ่ะ
จังหวะเหลี่ยม
เออเนี่ย
เหลี่ยมซิก
อ๋อโดนทุบแล้ว
อือหือห้องน่ารักด้วยอ่ะห้อง วี ไอ พี
อ่า Hunted เนี่ยมันจะมี hitbox ที่ประหลาดมาก
ไม่เป็นไรปั่นกันไปก่อนก็ได้ stage แรก ไม่ไม่ขนาดนั้น
งั้นก็รอ step ที่สองเหลือนิดนึงแล้วกัน
อืมได้ ผมไม่ติดอะไรแต่มีคนนึงกำลังมาหาผมอะ
น่าจะเป็นเคส
เคสแน่นอน
ผู้หญิงอะ
ใช่เคส
เขามาผม แล้วระบะ ฮันเทสอยู่กับผม
เจอแล้วเหรอ
เขาอยู่กับผมบ้านเลยครับ
โอเคบ้านเล็กงั้นไปงั้นไปหาที่สวนแล้วกัน ไปปั่นเจนที่สวนต่อ
อือฮึ เดี๋ยวไปปั่นเจนเดิมตรงไหนวะ ขอบคุณมากครับ คุณคี กับการช่วยเหลือผมและฮิว ไปปั่นเจนเดิมดีกว่า เขาก็รู้ว่าเจนอยู่ไหน
ก็ปั่นเครื่องให้เสร็จก่อนแล้วกัน ใครมาอ๋อสวัสดี
อุ้ยมีพุบไตเซลโอ้โห
อ้าว
ถามจริง
เขาไม่เอาผมแล้วอ่ะ เขาหนีผมไปแล้วครับ
แหมเรารู้มันสามคนซะขนาดนี้
อืม เหลือเครื่องเดียว บ้านเล็กมีเครื่องไหม
ไม่มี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 บ้านเล็กไม่มี
มีครับ
ผม
มีแต่เครื่องหน้าบ้านนะครับ
อ๋อ เจอเจนไหม นั่นไงเจอแล้วเจน คุณบิล
อืมเหมือนผมหลอน ผมผมหลอนนะ เหมือนผมก็
อ้าว
อ่าสวัสดีเหมือนผมหลอนเสียง
เอางี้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 
เขาเจอผมแต่เขาไม่เอาผมคืออะไรอ่ะ
อันนี้ make sure กับอันนี้ก่อนนะ ปลดเสา
โอเค
เก้าเก้าไว้คุณก็มีกล่องใช่ไหม
อุ้ย ครับ
เกลียดมากเลยเมื่อกี้ โอเค
เขามาเติมขวานที่บ้านเล็ก แล้วเขาก็ปาขวานไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ผมไม่ปามาตรงนี้หรอก
เหมือนเหมือนเขายอมแพ้แล้วอะ
อยากให้ไอ้โทเทมมันเนี้ยมันกลายเป็นสีแดงหลังจากที่เรานั่นเสร็จอะ
ว้าว ชัดเลยว่าบาเอ้ยชัดเลยว่า no one
ใช่ถ้ามันใช่นะผมจะแบบ ขอโทษเลย มันไม่เป็นเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ
ครับ
ประตูอยู่ฝั่งนู่น เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวผมไปเปิดให้
no one หรือเปล่า
แต่เสานี้ไม่ใช่
หรืออาจจะไม่มี
ไม่แน่เขาเอาระบายมาแล้วไม่น่าจะใช่นะ เพราะว่าถ้ามันเอาเสามาเยอะเนี่ยมัน มันจะเดาง่ายอะ
เอ๊ะประตูอยู่ตรงอ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ข้างหน้านี่เอง
เขาไล่เคสอยู่ครับ
เอ๊
ผมเจออีกอันหนึ่งอ่ะ แต่มันก็ไม่ใช่ อ่ะไม่ใช่
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
เอ๊ะหรือเขาปาขวานเมื่อกี้
ไม่นะขวานมันก็ติดนะ
เพื่อนล้มอยู่ไหนทำไมผมไม่เห็น
ปาขวานอ่ะนะ
ใช่ปลาขวานน่ะไม่ติดเอ้ยปลาขวานน่ะติด
โอ้
โอ้โหไก่ลิบเลย
อยู่ทางบ้านเล็ก น่าจะได้ แต่ อ้าว
ผมเปิดประตูผมเปิดประตูด้านหนึ่งไว้ละ
นึกว่าจะเก้าเก้าไว้
อืม
เปิดไว้เลยเปิดไว้เลย
ไปรอ ไปรอ ไปช่วยเพื่อนเลยไหมสามคน บล็อกบล็อกน่าจะได้อยู่
ป่ะ
ผมเปิดทางบ้านใหญ่ไปแล้ว
ผมไม่อยากใช้ sprint burst อะขอเดินไปได้ไหม เดี๋ยวช่วยตอนจบ
ได้ครับ
เหมือนนางจะแบบว่ารออ่ะคือคือนางเฝ้าอ่ะ
ใครมีบอลบอลไทม์ก็ยกก่อนเลยครับ
ผมมีผมมี
โอเค ผมมาแล้ว ผมมารอต่อแล้ว
เอางี้ ผมรู้วิธีแล้ว
ปาขวานไปแล้ว
อืมไม่โดน
วิ่งมา
เอ้ยเยี่ยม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 ตอนนี้ตอนนี้บล็อกบล็อกบล็อกไปไหนนางไปไหนไม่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  no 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 no
ล้มไม้ ล้มไม้
no bitch ไม่ อุ้ย ล้มไหม ตรงนั้นตรงนั้นมีไม้ไหมไม่มีเหรอ โอ้ยไปแล้วลาก่อน
ไปด้วยผมช่วยได้แค่นั้นแหละ
เฮ้ยประตูอยู่นี่
อ้าวโดนแล้ว
ไปเถอะ เราหนีกันอยู่ปะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยเขาปาขวานแต่เขาปาขวานไม่โดน
เขาเติมขวาแล้ว
มาพาเข้ามาใกล้ๆประตูได้ถ้าผมเห็นพวกคุณนะ เดี๋ยวผมจะ
โอ้ย
โอ้ยสวยละ ขออนุญาตไปได้ไหมเนี่ย
อ้า ผมมีแทงหลังมาช่วยผมได้
ประตูนั้นก็เปิดแล้วเหรอ
ใช่ทางนั้นเปิดแล้ว
ฮิวเคสก่อนฮิว ฮิวเคสก่อน
บอลโลไทม์
ยกเลยอ่าติดโบลไทม์
บอลโลไทม์
ติดโบลไทม์ปุ๊บ
อ้าว
ฮิวเคส เอา
บ้ามันไม่ได้นั่นเลยดิวะ
โอ้ยลาก่อนดิ
ไอ้บ้าเฮ้ย โอ้มันไม่ได้นั่นเลยอ่ะมันไม่ได้ฮิวตัวเองไว้เลยอ่ะ เฮ้ยช่วยได้ปะเห็นอยู่
เฮ้ย ไฟสายสุดยอด
ได้เหรอ
รอดฮะ
โหสุดยอด
รอดสี่ครับผม
มันแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
จังหวะปาฏิหาริย์
เขาทำไมเขาเอาไอออนไมเดนมา แค่เดียวอ่ะ
เปิดตู้บ่อยมั้งไม่อยากไม่อยากโดนเปิดตู้
ไม่คือเขาเปิดตู้บ่อยอยู่แล้วไง
อืม จีจี้ พัวพัวปัง เฮ้ยเกมนี้สนุกแต้มทุกคนแบบอยู่ในแต้มที่แบบว่าทุกคนพอใจอ่ะหุยขนาดมันมีอันเดียวด้วยเหรอ
คือประเด็น ครับ
โอ้โห อันเดียวแต่ระดับสามแปลว่าเขาไม่เอาอันอื่นมาเองนะเนี่ย
ถูกต้อง
ร้ายกาจมาก
แต่จังหวะเมื่อกี้ตอนที่เขาอุ้มเขาพลาดมาก
อืม เขาควรจะไล่เราออกไปก่อนใช่ไหม
ใช่ จังหวะเมื่อกี้เขาควรจะไล่ก่อน
ไล่ล่วงแล้วค่อยยกเออเราก็คานออกนะคือคนใดคนหนึ่งก็ต้องรอดอยู่ดีอ่ะ
ใช่ ก็ได้แค่คนเดียว
อืม
คือ นั่นแหละที่เขาพลาดแต่ผมเจ็บผมงงอย่างนึงคือเขาเอาไอออนไมเดนมาทำไม
กลัวคนหลบตู้หรือเปล่า
เพราะว่า
กลัวนี่มั้งเผื่อคนเขาจะลดนึกว่าเป็นบาร์บีคิวก็เลยแบบเอามาเปล่า
แล้วก็
ใช่ ๆ ประมาณนั้น
อืม
ตอนติด เอ็กโพส นะครับโดนขวานขว้างใส่นี่ร่วงไหม หรือว่าต้องตีธรรมดาเท่านั้น
ถ้าขวานนี่ผม ถ้าขวานนี่ผมไม่แน่ใจอะ แต่ถ้าเป็นว่าตีปกติติดอยู่แล้วครับ
อืม โอเคไม่เป็นไร เจนนี้ก็ จี จี